คือกูแกมีคนเดียวหรือไง ลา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  นี่แหละ
เอ้ยมันกระเด็น
กระเด็นกระเด็นโดนหน้า โบ
ว้า
ว้า
โอ้ นอน นอนเล่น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 
น้ำเข้าดัง
น้ำเขาดัง เขาดังยังมีอยู่บ่ดัง ดังก็มียังไง ดังแมบ ดังแมบ
มี
ดังแมบ ดังแมบ โอ้ เมาแล้วก็เต้นเมาแล้วก็เต้นเมาแล้วก็เต้นเต้นไปเต้นมาแล้วก็เมาแล้วก็เต้น
บอบอ
หวนหลายหวนหลาย
ไว้ทำไม่เป็น บุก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  ขึ้นมาขึ้นมา เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดำน้ำให้ดู
มุดมุดตุ้ย
นี่ครับเราจะมาดำน้ำกันนะครับผม
มุดติ้ว โอ้ดำไม่ยังจังสันดำเครื่องเดียวนึงดำแค่นานี่ ให้มุดเลยมุดมุดลงไปที่ละมุด มุด
ดำน้ำไปดูปลา
เบิ้งเขาจะมุด เดี๋ยวพอจะมุดเลยเบิ้ง
ขึ้นมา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  ขึ้นมา สาหัวกันเลยนะคะผม เฮ้ยขึ้นมา หัวดำหัวดำหัวดำ
น้ำเข้าหู น้ำเข้าหูไอ้ปูไหลออกน้ำเข้าหูไอ้ปูไหลออก หือ เอา ให้นานที่สุดอ่ะมาดูกันเดี๋ยวมุดน้ำให้นานที่สุดนะอย่าอย่ากวนนะ
โอเค เคเคเค
เอา
เคเค
โอ้แต่ว่าน้ำยังเข้าหูอยู่เลย
ดำเลย นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม ดอกไม้เต็มเลยนะคะท่านผู้ชม ดอกไม้นะครับท่านผู้ชม นอนกันเลยครับผู้ชม เฮ้ย นั่งกับท่านผู้ชมอยู่
แต่ก่อนมุดได้เป็นนาทีพุ่นเด้ แต่แม่ยังจังซั่นน่ะห่วยล่ะอีห่านี่
เอ้าได้
ขี่เอ้ย กู
ใครตบหัว
เอานอนนอนนอน
นอนนอนกันก่อนนะครับปิดไล่ก่อนปิ๊บ
มันห่อนคัก ห่อนคักห่อนคักห่อนโอ้ยเอ้ยมันมาโกนคอกคอกหยังห่วยล่ะ หือ หาโยหาโยหาโย หาโย ห่อนคักห่อนเน่ห่อนเท่ๆห่อนเน่ห่อนคักเตะจริงจริงเตะตะริงจริงจริงตะริงจริงจริงเตะริงจริงจริง
ติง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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน
ใครเยี่ยวใส่น้ำครับ
น้องขิงเยี่ยวอะ
ไม่ เรา
อย่าเยี่ยวนะมันมีแค่นี้นะลูก
เราไม่ได้เยี่ยว
น้ำมันมีแค่ในกระบะนี่มันมันเปิดทานแล้วโอ้โห โอ้โห
นี่ไงเยี่ยวอยู่นี่ไงเยี่ยว
ลูกสาว โอ้โหลูกสาวกูโอ้ตะบะตะตะโหห่วยล่ะโอ้ย น่ากลัวเด็กหน่อยขี้ดื้อเอ้ย เด็กหน่อยขี้ดื้อเด้อนี่เด้อ
พ่อจ๋าเล่นน้ำไหมพ่อจ๋า
นี่นี่ โอ้อย่าให้พ่อลงมาเลยถ้าพ่อลงมาน้ำไม่มีเลยแหละ
แตกด้วย
กระบะแตก ห้ามลงมา
เราห้ามคนอายุถึงเราห้ามคน
อายุเกินสิบแปดปีบวก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าใครอ้วนร้อยแปดสิบเก้าล้านโลนะครับห้ามเล่นเลยครับ
โอ้ยมันจะหลายพูดขี่เอ้ย
ก็แต่หยีเนี่ยอ้วน
กระตะหยีไง ตะหยีไงครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
เออสนุกเล่นน้ำสนุกกัน โตโตโตหัวเราห่วยล่ะ
เอาแต่ยัง
โอ้เอาเข้ามาเร็วๆ
โอ้
เออ
ยเย็นสบายครับ
โอ้ใครมาเยี่ยวใส่วะ
น้ำเนี่ย
น้ำยังร้อนอยู่เลยอ่ะ โอ
ใค้รเยี่ยวใส่บ่อปะเนี่ยน้ำร้อนมาก
ย ใครเยี่ยวใส่บอกว่าน้ำร้อนๆน่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะดำน้ำให้ดูนะคะ
อะมุดมุดมุด มุด มุดปุด เฮ้ย
ลงน้ำไปเกือบ
น้ำมา เกือบเข้าจะดังเลยเข้าจะดัง
เกือบติดจมูก เข้าเลย
เข้าจะดัง เข้าจะดัง
อ่ะ สบายดีครับ
สบายดีครับยังเอ้า ป้าขี้ริ้วเซ็ตต้นตีนเขา
อย่าใจหัว
เอออย่าใจมา
เอ้ยยอด
โอ้ยไล่ไล่เหาออกจากหัวหน่อยดิน้ำร้อนๆเนี่ย
นี่เดี๋ยวหนูควรจะทำพ่อน้ำมากกว่า
ว้า ไอหมาน้อยมันดื้อ
เธอแหละ
เตะมันเลย ไอหมาน้อยตัวนี้มันดื้อ
มดลองใส่หัวเขาเลย เออ
ขาออกดิ
นี่นะคะเราจะมาล้างนมกันเลยนะคะ
อุ้ยหนาวหนาว หนาว
หนาวเหรอ
หนาวเลย ไม่เอาน้ำมันร้อนแล้วทีนี้มันโดนอากาศเย็นมันก็หนาว
อุ้ยหนาวอุ้ยหนาว
อืมปิดปิดปิด มันนานเกินมันนานเกิน
อ้าว ขอโทษครับผม
ขอโทษครับเล่นลืม
และลืมไปหน่อยลืมลืม
ว้า
ลืมลืม